น้องกันเขิน
น้องกันเขินรักทุยนะ
น้องกัน วันจันทร์กำลังสนุกเลยอ่ะ
ชอบเพลงไหนชอบเพลงไหน
ชอบทุกเพลงเลย ชอบทุกเพลงเลย
เพลงอะไรอกหักอ่ะ
แต่จริงๆชอบคนมากกว่าเพลงนะ
เพลงอะไรอกหัก
น่ารัก แรก น่ารักนะ ขอบคุณมากครับดูละครกันด้วยนะสนุกไหม
เยี่ยมเลย
ตอบเหมือนเอไอตอบ ดูก่อนตอบ
สนุกมากจ้ะ
เยอะนะเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เห็นแล้ว รันทดจริงๆร้องเพราะมากๆเพราะมากๆเลย
เก่งมาก
คุยถามหน่อย
ทุย
พ่อจำ
ดูสวยไหมดูสวยไหมชมหน่อย
ไม่ spoil เหรอ
ไม่ spoil ไม่ spoil สวยมาก บทกุ๊กกิ๊กเป็นไงน่ารักไหม
ขออนุญาตถ่าย
ไม่ไปที่น้องกัน
ชอบฉากสากกระเบือเฮ้ยมา
จริงๆถ้าเกิดว่าถ้าถ้าดอกแก้วอ่ะ มีสากกระเบือแล้วก็พริกสดอ่ะแล้วหยิบพริกมาดู
เออเนื้อทำไมไม่เสริมอ่ะ
เออ
เพลงเพราะมาก
เพราะมาก
ใช่ค่ะ
คนร้องหล่อมาก
ดูกันเยอะนะครับฟังแล้วดูด้วย
ดูทุกวันเลยค่ะ
รอดูมาก
ไปแบบ
ฟัง
มีคอนเสิร์ตแบบ
ไปค่ะไป
ไปไป ยี่สิบสาม
นี่กำลังขอกันอยู่
อ๋อ
ขอฟังฟังแบบว่า
เมื่อไหร่
เราจะสามารถไหมถ้าเรตติ้งแบบแบบเจ็ดแปดนี่ก็ไปได้เลย
เอาหลังวันที่เจ็ดได้ไหมอ่ะ
ฮะ
หลังวันที่เจ็ดได้ไหมต้องการ
มีทีวีเครื่องเปิดทั้งหมดนะเพราะน้ำหมดเลย ดีมาก
เออบอกน้องกันหลังวันที่เจ็ดนะก็ต้องไปด้วย
หลังที่เจ็ดนะ
เจ็ดเดือนหน้าถ้าจะเป็นเจ็ดอะขอเป็นหลังเจ็ดนะ
ใช่บอกเรตติ้งเจ็ดแปด
อ๋อนึกว่าจะไปจะไปวันเจ็ดแปด
ช่วงนี้พยายามอย่าไปไหน
เออฟังไม่ทัน ฟังไม่ทัน
ชวนไปทอดกระเอ่อกระถินบ้านแม่จุ๊บสิบพฤศจิกา
ไปทอดกฐินบ้านแม่จุ๊บ
สิบพฤศจิกา
สิบพฤศจิกา
วันอะไร
สิบพฤศจิกาไปทอดกฐินกัน
จ้า
วันอะไรอ่ะ
สิบพฤศจิกาน่าจะอยู่
แล้วก็วัดโพธารามไปไม่ไปไม่รู้ใส่ซองให้กันหน่อย
โอเควัดพุทธารามนะครับฝาก
ได้ ยี่สิบเจ็ด
สิบพฤศจิกา
ตุลา
เจ็ดทอดกฐิน
เจ็ดตุลา
สิบพฤศจิกาอยู่
กฐินกฐินหรือพ่อป่าแม่
ยี่สิบเจ็ด กฐินแล้วค่ะพฤศจิกากฐินแล้ว
กฐินนะ
วันที่สิบพฤศจิกาอยู่พี่นุช
นะ
ดูแบบปฏิทิน
อ๋ออันนี้ถือว่าทำไมครับแบงค์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
คุยก่อนคุยก่อน
เนี่ยพี่นุช
บอกว่า
จิ้มจิ้มจิ้มไว้เนี่ยไม่ว่างนั่นเลยเนี่ย
ไอ้ทุย
ไม่ดูไม่ดู
ไอ้ทุยใช้หมดหรอกเอฟเสื้อผ้าหมด
เอฟเสื้อผ้าเหรอ
ใครมีอะไรจะถามคุยไหม
เอาเอา
จะรวบรวมแบบแฟชั่นสไตล์ของ
ทุยไม่ยอมตอบอ่ะ เออ
ถามอะไรคะอยากอยากรู้
ถามใหม่
ฝากด้วยกันนะครับ
ที่คิดแซวอะจริงหรือเปล่า ไม่จริงไม่จริง
แฟชั่น รวบรวมแฟชั่นอ่ะ
ไม่จริง
คุยจะเปิดคอนเสิร์ตไหมคะ
แฟชั่น
เออผ้าพัน
ทุยสไตล์
ชวน
คอ
ชวนมาวันเกิด ยี่สิบสาม ตุลา
ยี่สิบสามตุลาตอนวันเกิดกันเยอะนะครับ
เออ
ว่า
ที่ไหนคะ
ตกลงจัดใช่ไหมคะ
ที่เดิมค่ะ เอ็น ทีที่เดิม
อาจจะเป็นการจัดปีสุดท้าย
เนี่ยพี่นุชดูเด็
อ่า
พี่นุชไม่อยู่แล้วเนี่ย
ที่เตียงที่อยู่
เพราะฉะนั้นต้องมากันเยอะ
เนี่ยพี่นุชตุลายาวเลยเนี่ย
ท้ายทุกปี
เพราะว่าปีหน้าเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า
น่าจะมีข่าวดี
บวช
จะไม่จัด
บวชเหรอ บวชเหรอ
วันเกิดแต่เราจัด
งานเลย
งานมงคลงานวันเกิดน้องน้องคินก็ได้
มามอบรางวัล
อ่ะ
ครับ พอไหมพากันไปกินข้าวกินยาเบาหวานความดัน
พ่อแม่อีกแม่บอกไม่ แม่ไม่
อันนี้ เดี๋ยวพวกพวกเราอาจจะลงเงินให้ไปใช้หนี้
แล้วแบบไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องในละครนะชีวิตจริงก็คือเป็นนี่นะ สงสารใช่ไหมคุย
อันนี้จะเป็นของคนที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ทางนี้ร่วมกันสมทบมาเดี๋ยวรายชื่อจะลงหน้าเพจแล้วก็มีให้ดู
ได้ครับ
นะคะ
ขอบพระคุณทุกคนนะครับสำหรับ
ตัวแทน
มาลัยน้ำใจนี้ที่มอบให้กับทุยคนนี้นะครับไปใช้หนี้ให้กับแม่บัวแล้วก็ตัวเอง นะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนทางบ้านที่ไม่ได้มาแล้วก็สมทบทุนมาด้วยนะครับ สำหรับเงินนี้นะครับไม่ใช่แค่ทุยที่เป็นหนี้แม่จริงๆก็เป็นหนี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ
อันนี้ตัวแทนแทน ตัวแทนนะคะมอบแทนให้อ่าเห็นยังคะคนที่มาทำมากับคนทางบ้าน อ่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีน้ำใจจาก วันคนที่มาวันนี้อ่าหนูลุกเลยลุกเป้ลุกเลยลุกเลย
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไหน
ถ่ายกลุ่มเราก็ไม่ถ่ายกลุ่มเพราะเรา
มองมองกล้องแดงมองกล้องแดง มีมีนะ อ่าแถวต่อมาค่ะลุกเลยค่ะ ลุกเลย แถวใหม่ก็ไปหรอ แล้วก็พี่คนนี้สมทบมาใน พี่คนนี้สมทบมาในทีมแล้วลุกขึ้นลุกหน่อย
ไม่อยากเกะกะต้องถอยมาข้างหลัง เอาที่ถ่ายคลิปไปก่อน ฮะ
เร็วนะคะต่อแถวเลยนะพอใกล้หมดแล้วลุกเลยนะ
นี่ถือ
เอาอ่าเข้าไป อ่า อย่างไวอย่างไว
หน่อยนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ป้าแย่ไอ้ดู
มองกล้องแยมกล้องเดียวนะคะ ของของใคร
ถ่ายเป็นรูปสิ ไม่เป็นรูปหรือคลิป เอางั้นก็ต้อง
นี่เหรอที่คนเลยเหรอ
ได้
มีมีมีติดพวงหัวใจมาที่
ไม่
พวงใครที่สั่งไว้อะยังไม่ได้เอาอะไปเอาด้วย
เอาลอยเว้ย
ของใครเท่
ตอนนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหมอ๋อว่าพี่จะได้ลง
อันนี้อันนี้ของพี่วันคนนี้
โอ้ขอบคุณพี่วันครับ ขอบคุณพี่วันครับ ขอบคุณมากนะครับ ได้แล้วแล้ว ขอบคุณที่มาไม่ได้นะครับที่ฝากมา น่ารักมากเลย
อย่าอย่าเพิ่งเก็บ มันจะได้เป็นแรงชี้ให้คนไม่มามามอบเดี๋ยวเราไปบิ้วต่อ เราต้องมีธุรกิจการค้า
เหมือนคนขี้ฉา ครับ ขอบคุณมาลาน้ำใจนะครับ ทำไมไม่มาวันนี้
ไม่ติดแค่นี้เอง
อะไรบอก
อันนี้เจ้าของขนมตาลเมื่อเช้า
ตาได้ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย สองร้อย
อ่ะไป เทเร็ว แล้วต่อเลยต่อเลยเร็วเร็ว เออแล้วแต่เราแล้วแต่เรา เดี๋ยว เอาต่อ
เข้ามาดิเข้ามาดิ นั่งได้เปล่านั่งไหมพี่
แผ่ๆหน่อยแผ่ๆหน่อย แผ่ๆดูอลังการอ่ะ ยิ่งใหญ่อ่ะ
กันขึ้นมาไหม กันเข่าไหม บังเอา
โอ้พอใช้นี่ไหม พอใช้นี่ไหม
บอกแม่แม่สิก็เป็นหนี้ เออแล้วแล้วเขียนด้วย ลงรูปเขียนแคปด้วย คุยจ่ายค่าสินสอดแล้วนะ
สิบหมื่นก็ยังขาดอีกเยอะอยู่นะ
มือขายเยอะนะ
สะสมไปสะสมไป
เล็กน้อย
อ่ะมองกล้องกลางอีกนิดนึงนะคะเอามองกล้อง
พี่จูนไปได้แล้ว พี่จูน พี่จูนไปได้แล้ว พี่จูนไป
ลงไงอ่ะ ของของแมวเปล่า
อะไร
ของใคร
ของพี่ คุยขนมตาลยังแลกเพลงเลยนี่ก็แลกเพลงเพลงเลย ขนมตาลแลกเพลง
ร้องเพลงขอบคุณสักท่อนอันนี้ได้เลย
ร้องเพลงขอบคุณสักท่อนได้ไหม จอดรถชั้นไหน
ร้องเพลงขอบคุณสักท่อนได้ไหม
ขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง ขนมตาลยังได้เลย
เอาเจ็บคอแล้ววันนี้
โอ้ท่อนเดียว
ใจไร้คู่ ไม่ต่างกับปลาทู คอหัก หน้าคว่ำจนพื้นมันหัก ไปตรวจคอให้หมอ ช่วยได้ อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกลางไปล้างใจ ดำๆเพื่อจะเจอซากความทรงจำกับคนช้ำที่อัมพวา
ขอโทษขอโทษ
ตั้งแถวนะตั้งแถวยายจะชนกันเดี๋ยวไปลงตั้งแถว
วิ่งไม่ทัน
ไปยัง ไปยัง
พรุ่งนี้ขอให้เรตติ้งสูง
สาธุ
อวยพรวันเกิดให้หน่อยสิ
Happy Birthday นะครับ คุณชื่ออะไรนะ
พี่ Ping
พี่ Ping เออพี่ Ping ขอให้ Ping มีความสุขมากนะครับผมแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับมาหากันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับต้องถึงร้อย ครับ น้องน่ารักมาก ได้ครับ สวัสดีครับ
ดูละครให้อยู่ทุกวันเลยนะคะ ดูละครให้อยู่ทุกวันเลย
กล้องอยู่ไหนอ่ะ ครับ
จริงหรอกในทีวีเยอะ
ครับ
เอามามาเอากับหนูนี่มาเดี๋ยวหนูส่งให้เอาเอาหนึ่งสองสาม
อันนี้ครับ ขอบคุณครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ พร้อมเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ภาพครับหนึ่งสองสาม
ก่อนได้นะคะ ก่อนก่อน ก่อน แล้วก็แบตจะหมดแล้ว ขอถ่ายด้วย นี่นี่นะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ ถ่ายด้วยกันเหรอ
นี่เลย
รวมกันนะคะถ่ายด้วยนะคะเลยทีเดียว หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
พี่หน่อย
จ๊ะ ไม่ได้เจอกันเลย ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก็จะถ่ายรูป
Let's go ตามไปเลยตามพี่ไป ตามพี่ไป นะ บ๊ายบาย love you บ๊ายบาย
แอบทำไมเนี่ย โอ้โห
เออจ๋าอยู่ จ๋าจ้าเนี่ย เนี่ยกำลังจะออกให้ไปรับตรงไหนดีที่อยู่ชั้น
สี่
สี่ ใช่
ชั้นนี้แหละ
จ๋าที่ไหน ชั้นสี่เหรอ โอเคพี่จะลดนะ กำลังจอดรถนะ
พี่กัน
นี่มาแล้วไงพี่บัญชา
จ๋า
สวัสดีค่ะน้องจ๋า Happy birthday ล่วงหน้านะ สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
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 บายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ลมแรง
แม่เปิดกระจกเหรอเปิด เอา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ